Mercedes-AMG G หกสาม คันสุดท้ายของ Benz BKK วิภาวดี ชุดแต่ง AMG Body Styling กระจังหน้าแบบ AMG Radiator Trim ขอบ ยี่สิบสอง สี Matte Black เบรก AMG High Performance หก Pot Caliper Brake สีแดง สวย ดุดัน ท่อ AMG Performance Exhaust System พวงมาลัย AMG Steering Wheel Carbon Fiber ตัดสลับ Dinamica Microfiber เครื่องยนต์ One Man One Engine วี แปด Bi-Turbo ติดตั้งเทอร์โบคู่แบบ Hot Inside V กำลังสูงถึง ห้าร้อยแปดสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงถึง แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ระบบส่งกำลัง AMG SpeedShift TCT ไนน์ Speed Sport Transmission พร้อมระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยแบบ Steering Wheel Gear Shift Paddle วิ่ง ศูนย์ถึงร้อย ใน สี่จุดห้า วินาที ทั้งหมดนี้ราคาเพียง สิบแปดล้านห้าแสนสามหมื่น บาท คันสุดท้าย ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง พร้อมขยายวารันตี ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทาง เฉพาะแค่ Benz BKK วิภาวดีเท่านั้น